ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าห้างเดอะมอลล์กำลังจะไปต่อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเพื่อไปงานชาจำชื่อเต็มๆของเขาไม่ได้ แล้วก็วันนี้challenge ตัวเองจะใช้เงินในงบ 500 บาท มาดูว่าเราจะใช้จ่ายไปถึงไหน งบเรา 500 วันนี้ก็คือเรายังไม่ได้เดินทางไปต่อในสถานที่ที่สองเลยเราจะไปเซ็นลาดด้วยรถไฟสีเหลือง แล้วก็ต่อใต้ดิน เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยละกันนะคะ ไปกันต่อ
มาอยู่ที่เรียน นี่คืองานชาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
เราจะใช้เงินในงบเท่าไหร่คะ
500 บาท
นี้
500 บาทเราจะแบ่งกัน
ฝั่งนี้
อ่ะพอจะเดินไปทางนั้นใช่ไหม
ร้านละแก้วแล้วก็จะมาแบ่งกันชิม
ไปค่ะต่อแถว
แล้วก็จะอยู่นี้กันค่ะ
อะไรก็ได้ กูอยากลอง
ร้านแรกที่เราจะรอคือร้าน อามิเอชาไม่รู้อ่านไม่ออก อ่านถูกไหม แต่คนต่อแถวเยอะมาก
จริง นี่เลิศ
ใช่เราต้องเปลี่ยน
ลอง
ดูได้นะครับ
เกียร์หนึ่งแก้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อ่า ชาเยอะมาก ครับ ได้นะจ๊ะ
ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนก็สรุปรวมวันนี้1วันก่อนที่จะไปคอนเสิร์ต เมย์ไปที่ เดอะมอลล์บางกะปิ ไปกินข้าวเช้าเนาะแล้วก็ไป เดอะมอลล์บางกะปิเสร็จก็มาเจอกับมาดามที่งานชา Taste of Tea ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวยัน6 โมงแล้วก็กลับมาถึงห้องพักวันนี้จะบอกว่าที่ตั้งงบไว้ว่าจะใช้งบเนี่ยไม่เกิน500สรุปว่า ทะลุปรอทนะคะหมดตั้งแต่ที่เดอะมอลล์แล้ว ความบ้าบอด้วยขยันจัดจะเอาการเอางานก็เลยไปซื้อทำไมหูฟังเพื่อที่จะแบบนั่งตัดต่อรอมาดามใดๆสรุปมาดามนัดบ่ายโมงตรงอีฉันไปช้ากว่านางไม่ได้อะไรแล้วก็ ทำให้งบประมาณที่ตั้งไว้ใช้เกินไปเลยจ้าเจ้าตัวนี้ก็เลยแบบ599แน่นอนว่า เกินแน่ๆจะไปชิมมัทฉะอีอะไรกินตอนแรกบอกกับมาดามว่าหาอะไรกินกันเบาๆลืมถ่ายด้วยแหละประเด็นไปเจอร้านหม่าล่าทีนี้ วันนี้จบไปละ1วันก่อนไปคอน งบ500 บาท พรุ่งนี้มาเจอกันพรุ่งนี้คือวันที่จะต้องไปคอนและคิดว่าไม่น่าจะเกิน500นะ ตั้งเป้าไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะ ไม่ใช้เกินงบได้หรือไม่พรุ่งนี้ประตูเปิด ประตูข้างในเปิดบ่าย 2พวกเสื้อพวกอะไรเงี้ยเปิดเที่ยงแล้วก็วงแรกเริ่มเล่น บ่าย 3พอดีตรงเวลา แล้วจะไปสรุปจบอาจจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูกันนะแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะว่า500เนี่ยจะอยู่หรือเปล่าจริงๆไปคอนน่ะไม่น่าจะต้องได้ซื้ออะไรปะก็กินไปเสร็จสับแล้วแต่งตัวไปแล้วก็ไปดูกันจ้า
ถึงวันแล้วที่จะต้องไป คอนแล้ววันนี้ เราจะ challenge ตัวเองด้วยการใช้เงิน 500 บาท แต่ก่อนที่เราจะไป คอนเสิร์ต เดี๋ยวเรามา แต่งหน้ากันก่อน
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปคอนเสิร์ตกันเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะไปเลย
มาถึงแล้ว ก็จะมีบรรยากาศของฟู้ดต่างๆน้ำดื่มใดๆ เดี๋ยวเราเป็นบรรยากาศในงานกัน เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ผมนั้นเป็นชายแท้เข้มแท้และยังซิงเกิล จีบสาวทั้งใดเราสู้เขาไม่เคยจะรู้ แต่ทนแล้วมันจะ ไหว ไม่ได้ก็ต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อยพอกัน แต่ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เค เคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล
เอานะชนะโดนไม่โดน โดนไม่โดน ต้องนี้ดิวะ เดี๋ยวกันเราเตรียมกันนะเราเตรียมกัน เวลานับเข้าโหลดเราจะไปกัน ถูกใจช่วยกันกดแชร์กดไลค์หัวใจรัว ขอแค่ได้อยู่ข้างในชีวิตเธอ เป็นได้เท่านั้น เพราะกลัวว่าวันหนึ่งเธอหายไป ฉันยอมจำใจยังไงแทนเธอความจริงมันอาจจะไปทำร้ายเธอได้เป็นแค่เพื่อนเธอ ก็สุขใจ และสุดเสียง มา สวยงามมากและอีกทีมา บอกน้องแล้วว่าขาดทุนเอาไว้เทื่อหน้า ปากน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่
ต้องไฟลงไป อนาคตที่สิบก็ผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยากเย็นบาดแผล เหลือเกินเยียวยาจึงจากฝันเพราะจุดลึกในน้ำตา ชูร้อนชูบานหัวใจเหนื่อยล้า ความในใจที่เธอถูกเข้มแข็งนะจะไร้เรี่ยวแรงจะฝืนลุกยืนไม่ไหว คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตถ้าโดนทำลายแต่ที่ฉันจะต้องไม่ยอมทำลายก็แค่วันนี้หัวใจสลาย
ที่จะพูดแต่ก็พูดยังไม่คิด
รู้ไหมว่าในชีวิตของใครก็เกิดปัญหา